เอาไม่แสบบ่ลูกเว้ย
เดี๋ยวนี้มีแนวกินในหลังคาเพิ่น นี่จื้อขอความช่วยเหลือจากไทยเลย
เป็นที่เป็นปีใหม่ใครอยู่
ใช่นะ
มาเข้มแท้
เข้มอยู่บ่
มึงใส่เลือดมึงลืมใส่ดิ
ใส่แล้วเนาะ
โอ้ย สังเก็บน้ำส้ม โอ้ย กินปลาเนี่ยกล้วย ของน้ำมึงแหละจดๆ เลย แซ่บปะ แซ่บปะ เพิ่นสุกปานใด เออ เลี้ยงน้องให้เป็น เขียวเด้อ ยังล่ะ ยังล่ะ มาตีครับตีเนี่ย
เบิ่งมันเนาะ ไข่เนี่ย
แม่งต้มไข่ ไข่เลย ไข่ ตั้งเหี่ยงด้วย ถ้าแต่เขาจะตลกหัว มาละโมงมันหลายอยู่ที่บ้านเมืองหลายอย่าง
นี่มอง
ที่หญิงกันน่ะ
หน้าบ้านได้คุณ
มันไหลหมาทางลงหม้อน่ะ เฮียนตู้แผน เฮียนยายไก่ มันไหลเต็มถนนน่ะหมาอยู่น่ะ ยังว่ายิงยิ้มคอยไปเด้อ ตู้หายก่อนคอยบอกเจ้าคือกันหมาอยู่มันไหล มันสิไปบ่ไปเนี่ย มันถอยขึ้นมาน่ะหมาน่ะ ระวังมันดีๆ พระพาจะไปเห็นบ่เมื่อน่ะ เกือบตำงัวเขาอยู่ดอนแดง บอกอย่าฟ้าไปงัวสิงัวมาเพิ่น มันฟ้าแจ้งงัวไปอยู่ ถ้ายืนมาตำมัน เจ้าของลมอยู่มันนะ หมาอยู่ในเดียว หมาอยู่มันมองตัดหมาลง โอ้เก็บเลยนะ สิเก็บตัวหมาลงนะ
เกิดเท่ง
จากอยู่